สวัสดีเช้าวันอังคารนะครับ เช้าวันอังคารก็ เดี๋ยวพี่อัยจะเข้าออเดอร์สักหนึ่งออเดอร์นะครับ เช้านี้หกโมงครึ่งอยู่นะครับหกโมงครึ่งอยู่ กราฟมันเหมือนจะมีจังหวะเข้านะฮะ อันนี้เป็น sideway นะครับน้อง sideway sideway เลยนะครับ แต่ว่าแต่ว่าความเป็นปัจจุบันนี้ก็มีการลด low ลดลด high ลงมานะครับ น่าจะลงมาหากรอบไหนสักกรอบหนึ่งซึ่งมันมีแนวทับซ้อนเยอะนะครับ แต่ว่าด้วยด้วยทรงของกราฟน่าจะ ลงมากกว่าขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้น Sto นะครับ ตอนนี้ก็ตัดลงมานะครับ จากบริเวณแนวต้านแล้วก็ เอส สาม Sma5 ก็ ปักลงด้วยนะครับ ก็ พี่อัยว่ามันน่าจะลงต่อนะครับ หลังแท่งนี้น่าจะมีจังหวะเข้าออเดอร์เลยนะครับ การเลือกตลาด นะครับ เลือกตลาดสำคัญนะครับ เราต้องเลือกตลาดที่มัน ที่เราคุ้นเคยนะครับ ถ้าเป็นตลาดที่ เปิดกราฟมานะครับ มองไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับ แล้วก็เป็นตลาดที่ไม่คุ้นหูไม่คุ้นตานะครับ พยายามที่จะหลีกเลี่ยง นะครับ พยายามที่จะหลีกเลี่ยง แต่ว่า อันไหนที่เราเข้าบ่อยๆ เคยเห็นอยู่บ่อยๆนะครับ พฤติกรรมของกราฟมันจะทำซ้ำๆนะครับ เราก็ เข้าไปลงทุนได้อยู่นะครับ แต่ตลาดไหนที่มัน ไม่ไหวจริงๆก็ต้องยอมนะครับ อันนี้เป็นหลักคิดนะครับ ซึ่งหลักการเลือกตลาดอะไรต่างๆ ก็จะอยู่ในคอร์ส Follow Trend นะครับพี่อัยจะแจ้ง วิธีการเลือกตลาดอะไรไว้ให้ตรงนั้นนะครับ น้องๆที่อยู่ในคอร์สก็ ไปดูนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาเรียนนะครับ แต่สนใจที่จะเข้ามาเรียนรู้นะครับ ก็ ทักหาพี่อัยนะครับออเดอร์แรกก็ win ไป ใช้เวลาเร็วมาก นะครับ ใช้เวลา อ่ะ ก็เดี๋ยวขอดูอีกสักหนึ่งออเดอร์ก็แล้วกันนะครับ มันเร็วมากนะครับ เปิดกราฟมาแป๊บเดียวนะฮะ ขยับครับ ขยับ อันนี้เป็นขาขึ้น แต่อย่างนี้ไม่แน่นะครับ ยังไม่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 สวยครับ ไม่สวย อ่ะ ขยับดูก่อนนะครับ อันไหนไม่แน่ใจเราก็ไม่ต้องไม่ต้องไปเข้ามัน อ่า คู่นี้น่าสนใจ คู่นี้กราฟเหมือนจะวิ่งเป็นไซด์เวย์ในกรอบนี้นะฮะ กรอบนี้นะครับ ด้านบนนี้มีแรงเทขาย มีแรงเทขาย อ่า นี่นะครับ น้องเห็นไหมฮะ วิ่งขึ้นไปชนปุ๊บโดนสวนเลยนะครับ กราฟที่ zoom in เข้ามาแล้วขยายเต็มจอแบบนี้นะฮะมีโอกาสที่จะวิ่งเป็น sideway สูงนะครับ sideway กรอบแคบๆ อ่าไม่ได้จากแท่งนี้ก็ไม่เอาครับ อ่ะ ขอดูอีกนิดนึงนะฮะ ใช้เวลาไปนานนะครับ ใช้เวลาออเดอร์แรกไม่นานนะครับแต่ออเดอร์นี้ยังไม่มีจังหวะ ถ้า confirm เก็บได้พี่อัยว่าลงต่อนะครับ อันนี้ขาลงครับค่อนข้างชัดนะครับกราฟหลุด แนวรับมาหมดแล้วนะ กราฟหลุดแนวรับมาหมดแล้ว ถ้า confirm ได้นะครับถ้า confirm ได้พี่อัยว่ามีโอกาสลงต่อสูงนะครับ confirm คืออะไร confirm คือเก็บแรงซื้อตรงนี้นะฮะ ตรงแท่ง doji ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเก็บได้หมดก็น่าจะลงต่อ ตำแหน่งนี้นะฮะตำแหน่งนี้ ถ้ายังไม่ลงมา confirm ก็ต้องรอมันกลับลงมาก่อนนะครับ ข้างบนนี้เป็นแนวรับเดิมที่มันเพิ่งเบรกลงไปนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนตัวเองเป็นแนวต้านนะครับ จะเปลี่ยนตัวเองเป็นแนวต้านสมบูรณ์ไหมต้องดูนะฮะ ตรงนี้นะครับ เทรนมันลงค่อนข้างชัดนะฮะ ยังไม่มีจังหวะนะครับมันต้องรอครับนะครับน่าสนใจอยู่แต่มันต้องรอต้องใช้เวลาพี่อัยขยับดูก่อนเผื่อมีอันไหนที่มันจะเข้าออเดอร์ได้เลยนะฮะ เพราะว่าการทำวิดีโอก็ไม่อยากจะ ใช้เวลามากนะครับ อ่ะมาครับอันนี้อันนี้ อันนี้เป็นแนวต้านที่เมื่อกี้เมื่อสักครู่นะครับที่เรามองว่ามัน จะวิ่งในกรอบนะครับ แล้วก็แท่งนี้ถูกส่งลงมา ส่งลงมา แต่ตอนนี้ทำท่าเหมือนจะ เหมือนจะไปนะครับ แต่ว่ามัน ถ้ามันไปต่อไม่ได้ ถ้า confirm ไปพี่อัยเข้า order buy นะครับ แต่ถ้าสวนกลับลงมาพี่อัยเข้า order sell นะครับ วิ่งเข้ามาในกรอบนี้นะฮะ เพราะตอนนี้ Sto ทำท่าจะตัดเข้ามานะครับ เอส สาม เอส ห้า ก็จะตัดเข้ามา ถ้าแรงขายนะครับเสริมอีกแท่งหนึ่งนะครับ จะเข้า order sell แต่ว่าถ้า confirm แรงซื้อ confirm ขึ้นไปได้ก็แปลว่ามันหลุดกรอบแล้วมันไปต่อนะฮะ เอาครับ มีสองแบบนี้นะฮะ ดูแท่งนี้ครับ ดูแท่งนี้เป็นหลักเลยนะครับ ดูแท่งนี้เลยนะครับ ถ้าหลุดกรอบขึ้นไปก็ไปต่อนะครับ แต่ถ้าสวนกลับลงมาวิ่งในกรอบนะครับ เอส สาม เอส ห้า ตัดลงแน่นะฮะ มีเปอร์เซ็นต์ลงค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ ออเดอร์สองของวันนะฮะ มาครับ พี่อัยตัดสินใจที่จะกดเข้า ออเดอร์ sell นะครับ Sto ตัดนะครับ เอส สาม เอส ห้า ตัด อ่ะ มาดูกัน อ๋อ เข้าปุ๊บแทนแรงซื้อมาเลย อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเกิดว่าแพ้ก็แปลว่าเราวิเคราะห์ผิดนะฮะ ก็ ไม่ว่ากันนะครับ อันนี้เป็นออเดอร์ที่สองของวัน ออเดอร์แรกชนะไปแล้วนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ แต่มารออเดอร์นี้นี่ใช้เวลานานอยู่พอสมควรนะครับ เข้าตาม indicator แจ้งนะครับ indicator มันแจ้งว่ามันไม่น่าจะขึ้นต่อนะครับ Sto ตัดลงนะครับ เอส สาม เอส ห้า ตัดลงวิ่งในกรอบนะครับ ในกรอบที่เราวิเคราะห์ไว้นะฮะ อ่ะไม่น่ามีปัญหาครับ น่าจะสองออเดอร์รวดนะครับ ใช้เวลาไป อ๋ออ่าว่าไงเอ่ย โอ้โห เสมอ อืม เสมอนะครับ ออเดอร์สอง อ่ะ ก็ไม่เป็นไร เสียดายนะครับ เสียดายโดนดีดขึ้นไปเสมอในวิสุดท้ายนะครับ ถ้าได้จุดเข้าที่บริเวณ อ่า บริเวณกรอบเส้นบนสุดนี่ก็ win นะครับ แต่ว่าเรากดเร็วนะครับ กดเร็วก็ อ่า เสมอนะครับ ดีที่เป็น binary นะฮะ ออเดอร์หนึ่งชนะนะครับ ออเดอร์สอง เสมอนะครับ เดี๋ยวขอซ้ำอีกหนึ่งออเดอร์นะครับ ขอซ้ำอีกหนึ่งออเดอร์หลังแท่งนี้นะครับ ยังมองว่าจะลงต่ออยู่ดีนะฮะ ยังมองว่าจะลงต่ออยู่ดีนะครับ ด้วย indicator ที่มันแจ้งนะครับ นี่ผิดแท่งไว้แท่งเดียวนะครับ ไม่งั้นนี่ชนะขาดเลยนะออเดอร์นี้ มาครับ มา มาตรง ที่จินตนาการไว้เลยนะครับ ว่ามันจะเก็บปลายไส้ตรงนี้นะครับ พี่อัยไปตีที่แนวปลายไส้ไว้กราฟ เปิดแล้วดีดขึ้นไปหาแนวปลายไส้นะครับ พี่อัยมองว่าลงต่อตาม อินดิเคเตอร์แจ้งนะครับ กดเข้าออเดอร์ sell ไปอีกแท่งหนึ่งนะครับ ดูซินะครับ จะเป็นยังไงนะฮะ ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับ ออเดอร์นี้ก็ ถ้าชนะก็หยุดนะครับ ถ้าแพ้นะครับ ก็เสมอตัวนะฮะ มาครับ มาครับ อินดิเคเตอร์มันแจ้งนะครับ ว่ามันจะลงนะฮะ ขอนิดนึง จะได้จบไปนะครับ จบไปเช้านี้ใช้เวลานานเลยเจอกันนะครับ โอเค win สวยๆนะครับ ก็ลากันไปเท่านี้ครับน้องครับ ลากันที่สามออเดอร์นะครับ ชนะสองเสมอหนึ่งนะครับ ก็ พันกว่าบาทก็โอเคแล้วนะครับ ลากันเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม